เดี๋ยวให้ดู
ง่วงจัดอะ
มีเพลงเพลงหนึ่งที่เคยร้องให้เธอฟัง แต่รู้ว่ายังจำได้หรือเปล่า วันและเวลาอาจจะหมุนและเวียนไป ใจความในเพลงนั้นของเรา ก็ยังคงเฝ้ายังพูดถึงความรักที่ลึกซึ้ง แม้ยังคงตรึงในหัวใจนานแค่ไหน ก็เหมือนกัน เหมือนวันแรกที่เรา เจอกัน เก็บเพลงรักนี้เป็นของขวัญให้เธอได้รับได้รู้ใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ใจของฉันจะรักเธอนั้นต่อให้ต้องลงนรกขึ้นสูงสวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียวและจะมีแต่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป ที่ฉันฝากชีวิต ทั้งหมดไว้ โดยไม่มีวันทวงกลับคืน ฉันขอใช้ช่วงเวลาทั้งชีวิตที่ฉันมี ฉันขอใช้ ไปกับเธอ กับเธอ เธอคน
แล้วหนูทำอะไรต่อคะ
เดี๋ยวหนูไปเล่น easy แป๊บนึงครับ
อย่าเล่นเยอะโอเคไหมวันนี้พี่ไม่ได้อยู่ด้วยนะ
โอเค
แต่ผ้าขายเสร็จพี่ก็จะไปพักกันนะ
โอเคครับ ขายแป๊บนึง
คิดถึงหนูนะ รู้ไหม
คิดถึงเหมือนกัน โอ้ บอกอะไรหลายรอบ
ก็มันคิดถึงหลายๆรอบไงก็ต้องบอกหลายรอบป่ะ ถูกไหม ฉันขอใช้ชีวิตมา
เธอจะรู้หรือเปล่า มีใครที่เขาอยู่จนเช้า เกือบจะทุกคื
เออ
น
จะจะ
ยังไงก็ไม่หลับต่อให้กลางคืนก็มีแต่เขาที่ต้องนอนน้อยทุกค่ำ
ทุกค่ำคืน
คนคนนั้นคือฉันเองดึกแบบนี้
ดึกวันนี้ยังร้องเพลง
ฉันคงตายนอนเท่าไรก็ยังคงตื่น ตื่นด้วยความรักโอ้ โอ้ โอ้ ความรักที่มีมาล้นอยู่ในใจ เพราะตอนนี้ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว
ถึงเธออีกแล้ว
ทำไมคืนนี้มันช่างยาวนานเท รมานหัวใจ อยากจะรู้ว่าเธอคิดถึงกันบ้างไหม และอยากจะรู้ว่าเมื่อไรที่ใจของฉันจะยอมเข้าใจว่าเราต้องนอน
อะแลน้ำตาลไป ไปน้ำตาลอ้าว ไปเก็บรถก่อนไปเก็บรถก่อน
เออก็แลน้ำตาล
เก็บแล้วน้ำตาลไง
เออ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 
หาป๊าป๊าด้วย
อยู่ทุกค่ำคืน แต่เธอก็คงหลับที่นอนสบายทั้งคืนจนเช้าที่ใครที่เขา
เอาเหล็กไว้ไหม
แป๊บนึงนะ
ครับ
นั้นคือฉันเองดึกป่านนี้ยังร้องเพลง
อุ๊ย
เอาเด็กไว้ที่หนูก็ได้
นอนเท่าไรก็ยัง
ขายเสร็จก่อนไป
ตื่นด้วยความรัก โอ้ โอ้โอ้ ความรักที่มีมันล้นในหัวใจ
เสร็จแล้ว 1275อ๋ออ๋อ
ตอนนี้ฉันคิดถึงใจ
เอาเหล็กแล้วพี่ไว้ใกล้หนูด้วยไหมจะได้อยู่กับหนูตลอด
ในคืนนี้มันช่างยาวนาน
โหยยังใกล้ไม่พออีกเหรอ
อยากจะรู้ว่าเธอ
ก็ยังอยากอยู่ด้วยตลอดอยู่เลย
ไหม และอยากจะ
เอาเบ็ดด้วย
ที่ใจของฉันมันยอมเข้าใจว่าเราต้องนอน ต้องนอนและต้องหยุดพักเรื่องความรักที่มากไป
โอเค
ยิ่งไปกันใหญ่
แล้วพี่จะอยู่ข้างๆไหม
ถึงเธอทำไม
อืม
แต่ก็ไม่รู้
เอาไหมเอาเบ็ดเอาเหล็ก แล้วใจเอาไหมครับ
เพราะตอนนี้ฉันคิดถึงเธอ
อ้าว ก็ ก็มีอยู่นะครับ
ทำไมคืนนี้มันช่างยาวนานทรมานหัวใจ
โอ้ยไปเก็บรถด้วยเดี๋ยวไปเก็บรถก่อน
อยากจะรู้ว่าเธอคิดถึงกันบ้างไหม และอยากจะรู้เมื่อไรที่ใจของฉันจะยอมเข้าใจว่าเราต้องนอน ถึงเธออีกแล้ว ทำไมคืนนี้มันช่างยาวนาน
ทรมานหัวใจ
อยากจะรู้ว่าเธอคิดถึงกันบ้างไหม
ไกล
และอยากจะรู้ว่าเมื่อไร ใจของฉันมันยอมเข้าใจว่าเรา
นะครับพี่
ต้องนอน
โอ้ หาว เกือบตายแล้วไม่ล่ะกูเมื่อกี้ ไปไหนคะ
ไปแลนด์อื่นเขาไปไหนก็ได้แลนด์เขียวก็ได้ ทำไมแลนด์น้ำตาลก็ไม่
มาหาปลาไม่ใช่เหรอพี่อะ เอามาหาปลาเขาไม่ใช่เหรอ
โห คนอย่างมันมีพ่อด้วยเหรอ <laughs> หยอกหยอก
ห้ามเล่นเยอะเข้าใจไหม
โอเค50,000 50,000
50,000เดียวไม่มี50,000 50,000เดี๋ยวไม่คนคอยห้ามด้วย แล้วไปนู่นลองมีคนจีบนะ
ไม่มี
ถ้ามีคนจีบก็บอกให้รู้ด้วยครับว่ามีเจ้าของ
เวอร์
พี่คนทำอะไรพี่
ดูคนจีบกัน
ยังไม่พักอีกเหรอพี่ผมจะไปพักแล้วครับ
พี่ก็จะไปพักกันเนี่ย
เจอกันครับพี่พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอากล่องซ่อมให้ผมด้วย10 กล่อง
เอาเลยไหมพี่หยิบให้
เออเฟียวเฟียวเฟียว
อ๋อกูว่าแล้วกูลืมอะไร
ไม่เป็นไรพี่
กูนั่งทำทุกอย่างเรียบร้อยกูลืมไปเอากล่อง ไอ้เหี้ยกูก็นั่งนึกตั้งนานกูทำอะไรกูลืมอะไรวะ
1513พี่ พี่มีรถ500 โลด้วยเหรอวะ
เออดีแม่งเหนื่อยชิบหายเลยเนี่ยเรียกเลย
1513ไม่เชื่อพี่มี500 โลด้วยเหรอวะ เดี๋ยววะ
ไอ้โทนี่ไอ้น้ำขิงมันมีเซเว่นขายป่าวะไอ้ที่มันเป็นซองอ่ะมันมีป่าวะ
ครับพี่ มี
มีใช่ปะ
มี
ใครเนี่ย
ห้ามเล่นเยอะเข้าใจไหมคะ
โอเคครับ50,000เดี๋ยว
โอเคครับ
ดูตังค์ก่อนนี่มี1,400,000ใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่เราจะไปเป็น2 ล้าน <laughs> อันนี้ ชัวร์หนูชัวร์
ชัวร์มีเจ้าของชัวร์ใช่ไหมรู้ใช่ไหมฮะฮะฮะ มีเจ้าของแล้วใช่ไหมครับมีเจ้าของหรือยัง คนน่ารักแบบนี้มีเจ้าของหรือยังครับ
เออเออฮะ
โอเคดูแลตัวเองด้วยโอเคไหมครับ
เนี่ยเขาให้ยืมคันเนี่ยคันอื่นเขา
โอเค
ครับ
ใช้ไง
ครับ
ครับ
นี่พี่โทนี่หรือเปล่า
ใช่ครับ
นี่ มีรถไหมพี่
รถอะไรครับ
ขอเช่ารถหน่อยไหมครับสักแป๊บหนึ่งอะอยากจกปูนนะครับพี่
รถจบปูนเหรอไอ้คุณ
ใช่ครับพี่
ไอ้มัง
มีรถอะไรบ้างอ่ะพี่
ไอ้มังมึงกลับมาหาพี่แป๊บนึงดิ
พี่คน พี่คน
เนี่ยคุณมีแท็กปะ
เออเดี๋ยว มึงกลับมาหาแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เอาหาเดี๋ยวพี่เอารถให้มันแป๊บนึง
อ่าอ่า
เอามาแลนเขียวดิ ครับผม มึงนะบอล
พี่คน
เหลือเสียรับเหล็กว่าเสีย
เออ
ขอยืมรถจกปูนหน่อยดิพี่เอ้ยดิขอยืมรถ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เอาแป๊บรอแป๊บ
นี่ครับรอบหนึ่ง
พี่โทนี่รับป่ะครับ
เนี่ยโอ้ตอนไม่มีตังค์เลยครับตังค์หมด
ไอ้สับรานมึงรอนี่นะ
อ๋อครับ
เออ
คนพี่คน
ครับ
พี่คนให้เพื่อนผมยืมนะเนี่ยคนเนี้ย
คนนี้ใช่ไหมหัวส้มใช่ไหม
เออไปจกปูนกันเราไม่มีรถอ่ะใช่ใช่ครับพี่
โอเคได้ครับคนเดียวใช่ปะ
ครับ แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
เอาละวันไหนพี่เฉินมาสะกิดให้หน่อยนะพี่คุณนะ
เฮ้ย
สักบ้งหนึ่งสองล้านหน่อย
ไม่ตอนแรกพี่กลับเล่นแค่ทุน300,000ไงกูดูวัดใจเลยเขาเรียกว่าวัดใจช็อตนั้นอ่ะ
ครับพี่ก็กำไรไม่ใช่เหรอผมขาดทุน 300,000 ผมตามทุนคืนแล้วผมตามทุนคืนแล้ว
เออกู จริงเหรอเฮ้ยแต่ใจถึงจริงนะกูชอบมึงนี่แหละ
เอ้ยเอาใหม่พี่เอาใหม่พี่รอบหน้า
โหดเกินโหด
เหลือ
ขอหนัก
เกิน
พี่ชายครับ
เออ
พี่ชาย
เออไอ้บอลมันดิ้งได้ไหมล่ะบอล
ๆครับผมว่าไงน้องชาย กำไรแค่หลักแสนนึงพี่
โอ้
ไปเสียพี่ไง300,000
โห โม
แทงนอกแทงนอกของจริง
ไอ้เมื่อกี้มันแทงเกย์กู500,000เลย
ใช่เหรอ
เหลือพี่ชายรับเหล็กวะครับ
เออ ไม่เป็นไรครับ
อันนี้ผมฝากด้วยนะเอาไปละ
ครับครับ
บาย
เออข้างใน
แล้วก็อันนี้เหรอ บ๊ายบายพักกี่โมงนอนด้วยเข้าใจเปล่า
ถ้าจะครับเดี๋ยวไปเล่นนี่ไง2 ล้านแล้วพักเลย
อย่าดื้อล่ะ
คันสีขาวนู่นนะ
โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เข้ามาพี่บอก
ตรงนู้นนะครับใช่ปะ
น่าจะเข้ามาบ่อยๆก่อน
บาย
โอเคครับ
โอเค
คันไหนก็ได้ที่ไม่ใช่คันเนี้ยครับ
บ๊ายบาย
คิดถึงหนูนะคะ
นะ
สวัสดีครับพี่ชาย
เออ ครับ
ผมมีเพชรอยู่ห้าเม็ดแต่มันขายได้เท่าไหร่อะครับพี่
อันนั้นรถประมูลใช่ไหมครับของคุณเกียร์
เรามาถามพี่คนนู้นเลยครับ
ได้ครับ
เมื่อกี้ผม
ครับครับครับ
เอา ไปลองดูอะ
ครับครับอ่า ไหนแล้วอะ
เดี๋ยวค่อยตามหา แล้วเดี๋ยวเจอกัน
ตลกเหรอ
โอเคไหม
โอเคบ๊ายบาย
ไม่ตลกแต่มีความสุขที่ได้อยู่ข้างหนูไง เออ
นอน
นอนแล้วครับบ๊ายบายนะ หลับฝันดีค่ะ
บ๊ายบายครับ ฝันดีครับ